นี่ครับด้านหน้าของเราก็คือปิโตนัสทาวเวอร์ครับ ตึกแฝดครับ ก็เป็นแผนของผมนั่นแหละ ที่แบบว่าเราก็ไปทำเป็นว้าวเวอร์ว้าวเวอร์ว้าวว้าวโอ้ว้าว ว้าว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเที่ยงคืนนางจะไฟหรือเปล่า เที่ยงคืนแล้วอ่ะ เฮ้ย ทุกคนครับตอนนี้ปิโตนัสนะครับ ผมกำลังจะเดินไปตอนประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วครับ คือมันสวยมาก ผมก็เลยแบบเราก็จะไปลาเขาหน่อยครับ วันสุดท้ายพรุ่งนี้ผมก็บินแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะเดินไปดูนะครับ ประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดไฟตอนเที่ยงคืนหรือเปล่า เราก็เลยจะไปกัน ตอนนี้อยู่ด้านหน้าผมเลยครับ สวยมากเลยปิโตนัสตอนกลางคืนสวยมากครับทุกคน แต่ร้านข้างทางก็คือแบบโอ้ยผับกันสุดฤทธิ์ครับ อืมเดี๋ยวเราจะไปลากันนะครับ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเมืองกัวลาลัมเปอร์ ที่สงสัยมีแข่ง ฟุตบอลอะไรสักอย่างหนึ่งปกติเนี่ย ทุกคนก็จะมากันแบบตอนเช้าตอนเย็นตอนหัวค่ำครับ เราก็จะมาดูกันตอนเที่ยงคืน แล้วก็หลังจากเที่ยงคืนด้วยว่ามันเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้นี่ก็โหผู้คนก็ยังเยอะอยู่เลยนี่ครับ ด้านหน้าของเราก็คือปิโตนัสทาวเวอร์ครับ ตึกแฝดครับ อยู่ใกล้ๆโรงแรมผมเลยนะครับเราจะไปดูกัน ตอนนี้นางยังไม่ปิดไฟนะครับ นางเปิดไฟสว่างมาก แต่ว่าเราไม่รู้ว่าด้านหน้าคือตรงไหนนะครับ เราก็จะเดินไปดูเรื่อยๆครับ โอ้ my god สวย
คุณผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าเด็กวงเด็กแว้นนี่คือเต็มไปหมดเลยครับทุกคนครับ ยิ่งตอนปิดไฟแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ห้ามพลาดครับ ยิ่งปิดไฟยิ่งเด็ดครับคุณ ดูตอนท้ายๆนะ เลิศมาก
ตรงที่ทุกคนนะครับชอบมาถ่ายรูปกันก็คือลานน้ำพุตรงด้านหน้าครับ ตอนเที่ยงคืนนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันยังมีเหรอคน คิดเหมือนผมเลย สิ่งที่ผมเจอครับทุกคนครับ คือความสวยงามแล้วยังไม่พอครับ คือประชาชีที่มีคือเยอะกว่าตอนเย็นอีกครับ ทุกคนนี่ครับเขารอมาถ่ายรูปกันเต็มเลย คือคนเยอะมาก เยอะกว่าเดิมอีกนะแล้วที่สำคัญคือตอนนี้มีคนแบบเข้าไปยืนตรงน้ำพุได้เลยครับ เพราะว่าน้ำพุเขาปิดแล้ว นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็คือคนเต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกคนครับ โอ้ my god ตึกครับที่สวยอยู่ตรงนี้เลยประชันเลยนี่เห็นไหมสาวๆก็มาถ่ายรูปกันตอนนี้ นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือตึกครับ โอ้ เขาเปิดเฉพาะด้านบนนะ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือด้านบนครับ โอ้ my god <laughs> นี่ฮะเป็นไฟ นี่เห็นไหม ใครที่มีไฟนะครับก็จะสบายหน่อย นี่เลย สวยไหมล่ะ โอ้โห เยอะมากครับทุกคนครับคนนะฮะ <laughs> เวลาตอนนี้ครับเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับผมไม่ไม่ชัวร์นะครับว่าเขาจะปิดตอนกี่โมงแต่ว่าเวลานี้เขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าเป็นเวลาที่สวยครับแล้วก็โอเคมากๆเลยนะครับ เนี่ย นี่เห็นไหมครอบครัวเห็นไหม นี่เลย นี่เอาไฟมาส่องนะครับโอ้เราก็ลืมเอาไฟมาด้วยอ๋อนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับด้านนอกก็จะมีคนมา เล่นมาเที่ยวกันนะครับตรงข้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน นี่หอคอยก็อยู่ด้านนู้นครับนี่ก็เป็นสีสันนะแล้วอากาศมันก็คือโอเคครับทุกคน อากาศดีนะครับไม่ร้อนมาก ก็สวยนะฮะนี่ฮะ มา โอ้ my god สวยมาก สิ่งหนึ่งครับที่เป็นความยอดนิยมที่สุดเลยนะครับของบรรดาเหล่าวัยรุ่นหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยที่มานะครับในช่วงกลางคืนนะครับรถมันไม่ค่อยเยอะใช่ไหมเขาจะมีการเช่าเนี่ยครับนะหรือว่าการสแกนครับ นี่ครับ เป็นรถนะครับนะนี่ เป็นรถแบบนี้ฮะเห็นไหมครับนี่เห็นไหม อ่า นี่นี่นี่ <laughs> Hi ว้าว very good นี่ครับจะเป็นรถครับ ที่ให้เช่าแบบว่าอันนี้แบบแบบให้เช่าเลยนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็จะมีการถ่ายภาพครับด้านบนก็จะเป็นนี่เลยครับตึกนะครับสวยๆครับทุกคน แล้วก็บริเวณรอบตึกนี่นะครับก็จะมีผู้คนเยอะมากรถนี่ครับเห็นไหมรถสองแถวนี้คือมาจอดนะครับ มาจอดเลยเห็นไหมมาจอดเพื่อมาถ่ายรูปครับ เนี่ยมันมีหลายมุมครับมุมนี้ก็สวยครับเห็นไหม ทุกคนตอนกลางคืนเนี่ยคือสวยมาก คือไม่ใช่ว่ามุมข้างหน้าสวยนะมุมตรงอื่นอ่ะสวยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นคนนะครับฮาย มาถ่ายรูปกันนะครับนี่เลย คนก็น่ารักนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับทุกคนครับนี่ฮะ เราก็จะเป็นแบบนี้ครับสวยงาม นี่เห็นไหมคือทุกมุมนะครับรอบข้างเนี่ยคือมันสวยยิ่งออกมาไกลนิดนึงเนี่ยจะสวยกว่าตรงเมื่อสักครู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแบบคนมาถ่ายรูปนะครับเนี่ยมุมนี้คือแบบที่สุดเลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเริ่มต้นให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งมุมนี้ก็เป็นมุมที่ยอดนิยมเหมือนกันครับเพราะว่าจะเห็นจากรถที่มาจอดนะครับเป็นรถที่มาจอดเยอะมากครับทุกคนครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอาหารขายด้วยนะเออมันก็เก๋ดีครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวโอ้เห็นไหม คือมุมด้านนี้มันก็จะไม่ตรงแบบจ๋านะครับแล้วก็มันจะสวยมากๆเลยครับทุกคนครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวเขาจะรอนะครับนะเวลาที่นางจะปิดครับปิดไฟครับแล้วก็จะมืดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนี่ก็จะมีแบบข้าวโพดนะครับมาขายนะครับแล้วก็จะมีแบบ ที่ชาร์จแบต <laughs> โอเค นี่ฮะเป็นแบบว่าข้าวโพดนะฮะนี่ครับ ประมาณนี้ว้าว นี่แล้วก็มีเพลงด้วยนะครับ นี่สวยไหมโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งลองไปฝั่งนู้นไหมเพราะว่าฝั่งนู้นผมว่าน่าจะเห็นนะครับเยอะกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ก็เป็นรถนะครับที่เขามารอนะครับ เพื่อจะดูคือติดยาวไปถึงตรงข้างหลังผมเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะรีบวิ่งข้ามไปดูฝั่งนี้นะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหามุมครับนี่ครับทุกคนดูรถสิครับ รถที่จอดเนี่ยคือมาถ่ายนะครับในช่วงเวลาค่ำครับ จนรถข้างหลังนี่ออกไม่ได้แล้วนะครับรถนี่ฮะ ความสวยของเขาครับคือแบบทุกมุมนะครับตอนนี้คือสวยนี่ก็คือตึกครับปิโตนัสครับเดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปกันด้านนู้นกันบ้างครับนี่เลย โอ้ my god สวยมากครับทุกคนครับ นี่ก็ตึกนะครับต่างๆครับที่อยู่บริเวณข้างๆนะครับ โอเคมากฝั่งตรงข้ามด้านนี้ก็มีคนรอเหมือนกันนะครับเพราะว่า จุดแต่ละจุดเนี่ยคือมันสูงเนาะแล้วตรงนี้มันมันเป็นที่โล่งที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะมารอครับว่า จะอยู่จุดไหนดีนะครับ ต่างคนก็มาต่างจับจองครับหามุมต่างๆนะครับที่เท่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมาแบบมุมที่แบบโอเคแล้วก็รถ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็มาดูตอนกลางคืนแบบนี้ผมว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ส่วนผมผมก็กำลังหามุมอยู่ว่าจะเอามุมไหนดีมุมนี้สวยไหม เนี่ยเหมือนมาอย่างนี้ครับฟืด นี่ก็โอเคนะแต่ว่ามันมีเสาไฟครับเดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงแล้วกัน ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องไว้นะ ว่าเขาจะปิดหรือเปล่าผมไม่ไม่ชัวร์นะครับ ว่าเที่ยงคืนเขาจะปิดหรือเปล่าตอนนี้เลยสามนาทีครับ
คุณผู้ชมครับระหว่างที่รอนี่แหละครับนะผมเห็นกิจกรรมต่างๆครับที่เกิดขึ้นนะครับเยอะมากๆเลยนะครับแต่ผมก็ไม่สามารถเอากล้องไปตรงไหนได้ต้องรอปิดก่อนครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราไปดูกันครับโอ้ยสวยมากคนเยอะมากยิ่งดึกยิ่งเยอะ
ตอนนี้ห้าสิบเก้าแล้วครับ จะปิดหรือเปล่าห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ แต่มีคนบอกผมว่าเขาปิดเที่ยงคืนอ่ะแล้วก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วเขาปิดจริงหรือไม่จริงนะครับ เที่ยงคืนแล้วอ่ะเฮ้ยปิดจริง <laughs> ทุกคนปิดแล้ว เป๊ะมากครับ คือเที่ยงคืนปุ๊บปิดปั๊บเลยเป๊ะมาก ทุกคนคือเที่ยงคืนปุ๊บติดปั๊บเลยอ่ะ เออ นี่ทุกคนก็แบบเฮ้ยฉันมาแบบว่าไม่ทันอะไรก็ว่ากันไปนี่ก็ เห็นไหมครับ รถมอเตอร์ไซค์คือเยอะมากคึกคักมากนะครับนี่ครับ ด้านนี้เดี๋ยวเราก็จะรอข้ามถนนกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่ายิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะครับนะหลังจากปิดแล้วนะครับคิดว่าจะน้อยนะครับคนก็ทยอยมากันอีกเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ
เออแล้วด้านในเป็นไงบ้างมีคนอยู่ไหมแอบมองหน่อย โชเด ก็ยังมีครับแต่น้อยแล้วครับเนี่ย อ่า แต่รอบๆตอนนี้ก็ผู้คนกำลัง จะเดินกลับกันหมดแล้วนะครับแล้วก็หลายคนก็มาถ่ายกับตึกตอนมืดก็มีเออก็เป็นแบบ อีกอย่างหนึ่งครับที่ถือว่าเออเป็นเหมือนแบบรูปไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยเออกูแบบเฮ้ยกูอยากถ่ายแบบตอนตึกมืดๆอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็รู้แน่นอนว่ามานี่อัดสามเลยจ้า <laughs> เขาจะมาคืนมาอะไรกันแล้วนะฮะเช่า คนนี้ก็เจ้าของครับเนี่ยก็ จะมีหลายคันนะครับ นี่นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่แบบว่าคุณสามารถ มาดูได้ในช่วงกลางคืนครับนี่รถเขาก็จะแบบแบ่งกันจอดครับนี่จอดแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแต่อีจักรยานนี่คือแบบว่า ขายดีจนถึงตอนนี้ครับ มีรถขายน้ำขายอะไรครับขายของ Hi Hello yes เดี๋ยวเรามาซื้อน้ำกันกี่กว่าครับมีน้ำอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> Sorry Thailand ว้าวเยอะ สวัสดีครับเห็นไหมเขารู้นะฮะ อ่า <laughs> อันนี้
สวัสดีค่ะ
Kalupis How much? Four ringgit. Okay, no no no.
No plastic.
Okay, no plastic. ก็สี่ริงกิตนะครับ Thank you. นี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ ถือว่าเรามาสนุกสนานกันได้นะครับโอ้ sorry นี่ครับ ก็จะมีรถขายของนะครับมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีลูกโป่งลูกโป่งขายนะครับ เมื่อเราได้น้ำแล้วเราก็ไปหาอะไรนั่งกินดีกว่า ทุกคนครับหลังจากไฟปิดแล้วนะครับก็ถ้าเป็นผมผมก็คงต้องกลับบ้านแต่ ไม่ฮะ เขายังถ่ายรูปกันต่อครับทุกคนนี่เห็นไหม ก็คือทุกคนยังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ยังถ่ายรูปกันทุกคน <laughs> เขาก็จะมีไฟส่วนตรงส่วนตัวมันอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับ นี่เลยเห็นไหม ทุกคนก็ยังมีการถ่ายภาพอยู่ครับนี่ฮะ ถึงแม้จะมืดขนาดนี้นะครับนะแต่ก็ยัง การถ่ายภาพแล้วก็นี่ชุดสวยมากว้าว เขามีชุดนะครับที่สวยมากๆเลยว้าว นี่ครับเป็นชุดนะครับ โอ้ เขาเป็นชุดสไตล์แบบว่าของ คนมาเลเซียนะครับ อืม ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ โอ้ภาพออกมาสวยเลยอะว้าว ว้าว โอ้โห สวย คนถ่ายรูปเขาจะถ่ายให้นะครับ ว่ารูปจะเป็นยังไงนะครับ Camera โอเค sorry โอเค ทุกคนเขาน่ารักมากเลยนะครับเขาถ่ายให้ผมฟรีนะครับนี่ครับ แล้วก็ภาพออกมานี่ครับ Oh my god
ไม่น่าเชื่อจริงๆครับคุณผู้ชมครับว่าแสงตึกนะครับมันจะออกมาสวยงามมากนะครับสวยกว่าตอนกลางวันอีกครับคุณผู้ชม
นี่ก็คือความน่ารักครับเขาเห็นผมแบบว่ามายืนยืนดูนะครับมันก็เป็นแผนของผมนั่นแหละที่แบบว่าเราก็ไปทำเป็นว้าวเวอร์ว้าวเวอร์ว้าวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับว้าวว้าวโอ้ว้าวว้าวเพื่อให้เขาแบบว่า เห็นใจเราแล้วก็ว้าวสวยอุ้ยนั่นอุ้ยนี่เขาจะมีแบบมุมกล้องเขาครับแล้วถ่ายมาเฮ้ยตึกมันสวยอีกแบบ นะครับตึกมันสวยอีกแบบคือมันเป็นไฟที่ออฟฟิศข้างบนอ่ะยังไม่ปิดครับทุกคนครับแล้วก็ มันก็ทำให้แบบแสงออกมาคือเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับแล้วก็สวยงามมากๆเลยครับทุกคนครับน่ารักมากครับขอบคุณนะครับ thank you so much ตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับ ทุกคนก็ยังอยู่ ร้านขายน้ำอะไรก็แบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ไฟปิดแต่ทุกอย่างไม่ได้ปิดครับ ทุกอย่างคือมามากกว่าเดิมนะครับนี่ก็คือสีสันครับของตึกแฝดพีโตนัสทาวเวอร์ครับทุกคน เอาละผมคงถึงเวลาแล้วครับที่ผมต้องกลับแล้วครับเพราะว่า ถ้าผมรออยู่ตรงนี้ก็คือ ก็คงนานเลยยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับอืม โอเค คลิปนี้นะครับก็พาทุกคนมาดูแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยก็ได้นะครับ และเจอกันครับบาย